ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเสนอ แหล่งท่องเที่ยวใหม่จังหวัดศรีสะเกษ เกาะนาคเมืองบาดาลครับ วัดไตรสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นเกาะที่ พระอาจารย์ได้ สร้างเนรมิตขึ้นมาใหม่ เพื่อ ให้ผู้คนที่นับถือหรือว่า สายพญานาค สายมูได้มาขอพรเกาะแก้ว ที่ได้เนรมิตสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อพี่น้อง ชาวพญานาค ที่มาเที่ยวชมกราบไหว้หรือชอบสายมูทางนี้ก็ แวะมากราบขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นขวัญและกำลังใจ ให้แก่ตนและครอบครัว ถ้ามีโอกาส ก็พากันมาแวะกราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลได้ที่ วัดไตรสามัคคี อำเภอ โพนศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษได้ตามกำลังศรัทธานะครับ ใครมีโอกาสก็ แวะมากราบไหว้เยี่ยมชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า ความแปลกใหม่ ของ เมืองเกาะแก้วเมืองบาดาลนี้มีความสวยงาม ไปวันนั้นก็ได้เห็นภาพที่สวยงามมากครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ ยังไม่ได้ไปก็ ไปท่องเที่ยวไปขอบารมีท่านไปสร้างกุศล สิ่งบางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย เราต้องไปให้ทันเหตุการณ์ทุกๆอย่างบนโลกมนุษย์นี้ อะไรที่มีความแปลกใหม่เราก็ไปศึกษา ไปรับ สิ่งดีๆหรือว่า ไปช่วยกันสร้างไปช่วยกันสนับสนุนทนุบำรุงศาสนาของเรา อันนี้วัฒนธรรมต่างๆในโลกมนุษย์ของเราก็ได้เข้ามาเยอะแยะ หลายเมืองหลายชนชั้นหลายประเทศก็มาขอพึ่งบารมีขออาศัย ประเทศไทย หลวงปู่ครูบาอาจารย์ก็ได้สร้าง อารยธรรมสิ่งใหม่ๆขึ้นมาความแปลกใหม่ ทำให้ผู้คนได้มีความ รักสามัคคีกัน ปรองดองกัน สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่จูงให้ทุกคนได้มา อยู่ร่วมกัน มาทำบุญร่วมกัน มาอาศัยสิ่งดีๆร่วมกัน สิ่งดีๆก็คือการสร้างทานศีลภาวนา การให้ทานไปก่อน ให้รักษาศีล เจริญภาวนา เพื่อเป็นสิริ มงคล แก่ตนและครอบครัว คนใดที่ได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้มาพบเจอสิ่งใหม่ๆ ก็จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวและครอบครัว อันนี้คือบรรยากาศ ด้านนอก เกาะแก้วเมืองบาดาลนะครับตอนนี้ ถ้าใครได้แวะมาก็ มาชมมาดูมากราบไหว้ขอพรท่านได้ครับ โอกาสที่จะมาเจอสิ่งพวกนี้ก็มีน้อย มีเวลาก็แวะมาเยี่ยมเยียนได้ครับ เดินชมดูตามบรรยากาศบริเวณเกาะแก้วเมืองบาดาลของเรา ครั้งหนึ่งในชีวิตหนึ่งก็มากราบไหว้ขอพรได้ครับ คือจุดด้านในของโบสถ์ครับที่สร้างขึ้นมาใหม่ ให้คนได้กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สารพัดนึกครับ นึกอยากได้อะไรก็ขอได้ครับ บริเวณภายนอกวันนั้นกับฝนกำลังตกพอดีครับ บรรยากาศเย็นมากครับ หลวงปู่ครูบาอาจารย์ต้อนรับดีมาก อากาศครึ้ม มีผู้คนมาก็เยอะแยะครับ นี่ครับ หลวงปู่ครูบาอาจารย์ก็อยู่ที่นี่ก็ระลึกถึงเอาครับ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ